เทปใสหรือว่าเป็นโบริบบิ้น สีเงินสีทอง ก็แล้วแต่ สะดวกแล้วแต่ตามที่เราจะหาได้เวลา วางบนพานความสูงก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ ลองประยุกต์ดัดใช้ดู ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมไปละค่ะ สวัสดีค่ะ